สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ DokJaan on tour ขณะนี้ผมยืนอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ อันนี้ก็คือศาล พระพิฆเนศ คนมาไหว้ครับ เอาพวงมาลัย ดาวเรืองสีเหลืองมาไหว้ พระพิฆเนศนะครับ ถัดมาก็คือ พระตรีมูรติ นี่คือดอกไม้สีแดงครับ ดอกไม้สีแดงไหว้พระตรีมูรติ กุหลาบสีแดง หน้าเซ็นทรัลเวิลด์วันนี้ก็ พลุกพล่านไปด้วยนักท่องเที่ยวเหมือนเดิมครับ ห้างดังจุดแลนด์มาร์คของกรุงเทพประเทศไทยครับ วันนี้เรามาเดินชม บรรยากาศหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ล่าสุดกันครับ ทางนี้ก็คือบูธขายอาหารมากมาย ขายให้นักท่องเที่ยว ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ คิดว่า สถานที่คงแพงด้วยครับ ราคาอาหารก็เลย แพงตามไปด้วย แต่คงไม่แพงสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ อันนี้ก็คือ มีงานโทรศัพท์นะครับนี่ vivo V50 มีงานโทรศัพท์ อันนี้คือกระจก <laughs> กระจกตามแยกนะครับเนี่ยเอามาติดไว้ตรงนี้ สวยงามไปอีกแบบ เป็นศิลปะ มีนักร้องคนไหนมาเนาะนี่ คง ฝั่งทางนี้คืองานแฟนต้าครับ <laughs> สงสัยแฟนต้ารถใหม่จะมา ฝั่งทางนี้ก็คือ ยาหมองตราเสือ ไทเกอร์บาร์ม